รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพนะคะ เป็นประจำวันนี้พบกับเราสองคนนะคะ พร้อมกับเรื่องราวดีๆของกรุงเทพมหานครนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ใช่ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้พูดคุยกันกับกรุงเทพมหานคร ในแง่เรื่องของความพยายามในการสร้างการเชื่อมการเดินทางของคนกรุงเทพมหานครแบบไร้รอยต่อนะครับ การเดินทางหลักๆของคนกรุงเทพก็จะมีทั้งระบบล้อนะครับ ระบบรางแล้วก็ระบบเรือ ซึ่งทั้ง 3 ส่วนนี้ถ้าหากมีการเชื่อมโยงกันได้เนี่ยการเดินทางของคุณผู้ชมของคนกรุงเทพก็น่าจะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปพูดคุยกันในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ และก็รายการได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากทางด้านของร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะคะ ท่านโฆษกของกรุงเทพมหานคร มาเล่าให้พวกเราฟังนะคะว่าระบบ feeder นะคะทำงานอย่างไร แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของระบบล้อรางเรืออย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านโฆษกนะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะคะ มีของที่ระลึกวันนี้มาร่วมลุ้นแล้วก็แจกกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมง่ายๆเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage ของ Bangkok Stories ค่ะ คุณผู้ชมลุ้นรับนะคะ มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ จากสำนักอนามัยของกทมด้วย แล้วก็มีหน้ากากอนามัยนี่ ตอนนี้หลายคนกำลังถามหาเลยนะคะ
ครับผม
จากโรงเรียนฝึกอาชีพของกทมมาแจกกันด้วย ของมีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ คุณผู้ชมขออย่างเดียวคือร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อย อยากเห็นกรุงเทพมหานครเป็นแบบไหนนะคะใน Facebook Fanpage ของ
ครับผม
Bangkok Story ค่ะ
มีทั้งหมด 30 รางวัลนะครับ 1 รางวัลก็จะมีทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็หน้ากากอนามัยแบบผ้านะครับ ทางกรุงเทพมหานครก็จะแจกให้กับทุกท่านนะครับเข้าไปร่วมสนุกแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้กับ Bangkok Story ของเรา มาคุยกันเรื่องของ ประเด็นวันนี้ดีกว่า
ค่ะ
คือเรื่องของความพยายามในการเชื่อมต่อการเดินทางแบบไร้รอยต่อของกรุงเทพเนี่ยนะครับ ล้อรางเรือเราพยายามที่จะเชื่อมโยงเข้ามาหากันผ่านระบบ feeder ระบบ feeder นี่คืออะไรครับ
คือต้องอธิบายว่าปกติในการพัฒนาของกรุงเทพมหานครเราจะเน้นในการพัฒนาในเรื่องของระบบหลักอย่างเดียวก็คือรถไฟใต้ดิน
ครับ อืม อืม
หรือรถไฟ BTS ซึ่งที่ผ่านมานะฮะถามว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่คนก็ยังไม่ได้ใช้
ใช่ครับ อืม
รถไฟ BTS หรือระบบขนส่งสาธารณะอยู่เพราะอะไรฮะเราก็เลยลองมาคิดกันว่าเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือถ้าเกิดคนที่จะต้องขึ้นรถเมล์และ
อืม
ค่ะ
ครับ
มีความเสี่ยงแล้วว่ารถเมล์ไม่ดีขับรถน่ากลัวบ้างทำให้เขาไม่อยากขึ้นส่วนอีกประเด็นนึงก็คือการเชื่อมต่อระหว่างที่เรียกภาษาอังกฤษเรียกว่าโหมดต่อโหมดอย่างเช่นคุณขึ้นเรือมา
ครับ อืมอืม
ค่ะ
คุณจะมาขึ้น BTS มันก็ยังมีอะไรที่ติดขัดอยู่
ครับ
ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ครับเราต้องการจะแก้ปัญหาในการเชื่อมต่อระหว่างโหมดต่อโหมดหรือระบบขนส่งสาธารณะสู่ระบบขนส่งสาธารณะเราเลยคิดโครงการที่จะทำระบบ
อืม ค่ะ
feeder 3 เส้นทางแรกยกตัวอย่างเลยฮะสายใต้ให
อืม
ค่ะ
ม่ซึ่งอยู่ใกล้ๆ
ครับ
อืม
BTS บางหว้าแต่
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันถ้าเกิดคนจะไปขึ้นมานั่งรถมาจากต่างจังหวัดจะมาขึ้น BTS จะต้องทำยังไง
ค่ะ
อืม
มีทางเลือกอยู่2ทางเลือก 1 รถเมล์อาจจะต้องเปลี่ยนลายสาย
อาครับ
2
ใช่
ผม
ก็คือแท็กซี่
ค่ะ
ซึ่งจะต้องเพิ่มค่าใช้ภาระค่าใช้จ่ายมาไหนจะนั่งรถมาแล้วแล้วต้องมานั่ง
อ๋อ
แท็กซี่หรือรถเมล์กว่าจะไปขึ้น BTS ได้เนี่ย
ครับ
สิ่งนี้คือปัญหาและไม่ใช่แค่สายใต้ใหม่ที่มีปัญหา Airport Link หลายๆที่
อืม
สนามบินดอนเมืองก็ยังมีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ครับซึ่งเราคิดที่จะพัฒนาระบบการขนส่งมวลชนระบบรองในการที่จะช่วยให้คนกรุงเทพเนี่ย
อ๋อ
ผมชอบคำที่พูดมาคือ seamless ก็คือไร้รอยต่อในการที่
หลายรายต่อ
ครับ
คุณจะ
ค่ะ
ขึ้นใช้ระบบสาธารณะมากขึ้น
อืม
ดังนั้นการที่คนไม่ใช้ระบบสาธารณะเนี่ยมันก็มีประเด็น2ประเด็น1คือแพงเราก็สามารถช่วยในการลดค่าใช้จ่ายได้โดยการที่จะทำให้มีรถ
อืม
บริการในราคาถูกมากกว่าแท็กซี่
อืมครับ ครับ
2ก็คือในการที่ไม่สะดวกสบายถ้าเรามีรถที่ขับดีไม่ได้ขับ
ครับ
โอ
อันตรายมา
น่ากลัว
้
กอาครับ
ใช่
ก็จะทำให้คนอยากจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เราคิด
อืมๆ
ค่ะ
ว่าระบบ feeder จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในการที่พัฒนาการใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะมากขึ้นครับ
ค่ะซึ่งก็เป็นรถเหมือนกันถูกไหมคะระบบ feeder
เป็นรถเมล์ฮะตัวนี้ฮะรถสิ่งที่เราทำก็คือเป็นคล้ายๆรถเมล์ผมเรียกง่ายๆว่ารถเมล์แต่ก็คือรถ
ค่ะ
shuttle bus ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาเรียกก็
อา
ครับ
จะเป็นรถประมาณ 40-50 ที่นั่ง
อืม
แต่สิ่งที่รถตัวนี้ต่างก็คือเป็นรถ NGV ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ที่ก่อ
อืม
สร้างมลพิษอืม
ให้เกิดมลภาวะมาก
ครับ
ตัวนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของ PM 2.5 อะไรด้วยฮะ
อืมๆๆก็คือโจทย์หลักเนี่ยมันมาจากแต่ละระบบความจริงมันยังไม่ได้เชื่อมต่อกันแบบ
ได้ช่วยได้ด้วยค่ะ ค่ะ
ครับ
100%เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาอุดรูรั่วตรงนี้เพื่อที่จะส่งคนจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเพื่อให้ใช้ระบบต่างๆได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะแล้วเส้นทางต่างๆมันจะมีการทับซ้อนหรือเปล่ากับอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างขสมกปัจจุบันที่เขาวิ่งกันอยู่ที่เป็นรถเมล์ปัจจุบันนี้
อืม
เราหลีกเลี่ยงยังไงคะ
ก็ต้องอธิบายระบบ
ค่ะ
feeder จะไม่เหมือนระบบ รถเมล์ธรรมดาคือยังไงฮะ
ครับ
ระบบ feeder เขาใช้คำที่เรียกกันว่า OD ก็คือ Origin to Destination
อืม
คือคุณจะรับแล้วก็ไปส่งที่หมายเท่านั้นแ
อ
อืม
ต่รถืเมล์เนี่ยจะเป็นรับระหว่างจุดแทบจะทุกจุด
ม
อ๋อ
แวะ
มาจากบางหว้าแม้ว่าจะแวะจุดเดียวเนี่ยตลาดดอกไม้หรือตรงสมาคมปักใต้ซึ่งมันเป็นจุดโหมดสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
แต่มันแวะแค่จุดเดียวแต่ค่าบริการต่อไปในอนาคตนะฮะ
ครับ
ค่าบริการทั้งสายจะเท่ากันดังนั้น
อืม
โดยระบบที่เราจะทำเนี่ยจะไม่ค่อยทับสายรถเมล์ที่มีอยู่แล้ว
อืม
อืม
ดังนั้นขสมก.ก็คงจะไม่ค่อยกระทบมาก
ครับเรามีวิธีการในการเลือกแต่ละเส้นทางยังไงบ้างแล้วเบื้องต้นตอนนี้เรามีกี่เส้นทางที่จะเริ่มเปิดให้บริการครับ
ค่ะ
มี3เส้นทางที่สามารถทำได้เลยก็คือ1
ค่ะ
อืม
คือเราเริ่มที่ จาก BTS บางหว่าไปที่สายใต้ใหม่2คือเราจะทำที่จากดินแดงไปทาง
ครับ
BTS อารีแล้วก็3ตรง Airport Rail Link ลาดกระบังไปชุมชนเคหะร่มเกล้าเพราะ
ร่มเกล้า
อืม
ว่าผลการศึกษาตัวที่ 1ก็บางหว้าที่ผมพูดไปแล้วตัวที่2ก็จะเป็นเรื่องของข้าราชการ
ครับ
ตรงดินแดงเนี่ยมีหลายกระทรวงมาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงนั้นรถเมล์จะวิ่งตรงถนนวิภาอย่างเดียวแต่ไม่มี
อืม
ครับ
รถเมล์ที่จะวิ่งเข้า จากวิภาคนที่ลงรถเมล์ที่วิภาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่อารีได้ง่าย
ค่ะ อ๋ออีกเส้นหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เราก็เลยทำใช่ฮะทีนี้อันที่3ก็คือชุมชนเคหะร่มเกล้าเนี่ยยกตัวอย่างชุมชนเคหะร่มเกล้าเนี่ยฮะ
ที่ขนานกันใช่ค่ะ ค่ะ
คนประมาณ 60-70% ในตอนเช้า
ครับ
จะเดินทางมาที่ Airport Rail Link ส่วนใหญ่เลยฮะซึ่งตอนนี้ระบบไม่ค่อยมีเราก็เลย
อืม
อืม
คิดจะพิจารณาตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ถามว่า3ระบบ ระบบ feeder เนี่ยฮะทำไมเราต้องทำก่อน คือ ในการลงทุนของรัฐเนี่ยฮะ
ครับ
3เส้นทางนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่เราก็ทำตามหลักวิชาการทำ
อืม
อืม
ตามความผลการศึกษา
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราไปจ้างทำเป็นระบบ จ้างไปเลยโดยที่ไม่มีการทดลองก่อน
อืม
ตัวรัฐก็อาจจะเสียหายแล้ว หลายๆสิ่งนะฮะที่รัฐลงทุนไปแล้วก็ไม่อาจจะเอาคืนได้
อืม
ดังนั้นเราก็เลยรวบรวมเอกชน
อืม ค่ะลงทุนให้ค่ะ
ลงทุนให้เราทดสอบให้เราและถ้าเกิด
อืม อืม
work เนี่ยก็จะเป็นโครงการในอนาคตว่าถ้ามันทำได้เนี่ย รัฐในเมื่อมันมีการทดลองแล้วใช้ได้จริงๆคนใช้เยอะจริง
ใช้ได้จริง ค่ะ
อืม
รัฐก็มีความมั่นใจในการที่จะลงทุนพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะครับ
มากขึ้นอีกซึ่งเส้นทางนำร่องทั้ง3เส้นทางนี้นะคะจะเริ่มให้บริการกับประชาชนตั้งแต่วันแรกวันไหนคะ
ก็จะฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนเลยนะฮะในเส้นทางแรกก็คือจากบางหว้าไปสายใต้ใหม่เราจะเริ่มให้บริการในวันอังคารที่17มีนาเลยฮะเลยเริ่มเดินรถวันแรกนะฮะวันแรกแค่วันเดียวเป็นเริ่ม
ค่ะ
10 โมงถึง 3 ทุ่มแต่หลังจากนั้นการบริการให้เดินรถเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง 3 ทุ่มเลยโดยเราคาดว่าประมาณรถรอบหนึ่งประมาณ
อืม
15-30 นาทีเราจะมีตารางในการเดินรถบอกเลยฮะแล้วก็คนสามารถใช้บริการได้ส่วนอีก2เส้นทางเส้นทางจากดินแดงไป อารีและก็จาก
ชุมชนเคหะร่ม
เคหะร่ม
ชุมชนเคหะ
เกล้า
เกล้า
ร่มเกล้าไป
ค่ะ
ARL ที่ลาดกระบังเนี่ยฮะจะเริ่มบริการประมาณสิ้นเดือนนี้ฮะเราจะตัววันที่เรายังพยายามสรุปให้ได้อยู่ฮะแต่คิดว่าภายในเดือนนี้เราจะให้บริการได้ทั้งหมด3เส้นทาง
อืม อืม
โดยทั้งหมดนี้เราจะให้บริการ6เดือนก่อนในช่วงทดลองเดินรถ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะทำเป็นโครงการในอนาคตว่าพิจารณาจาก3เส้นทางนี้ว่าเส้นทางไหนที่ควรจะทำต่อก็จะเป็นการ
ครับ อืม ครับ
เป็นระยะยาวและที่รัฐจะทำให้
อืมคิดค่าบริการอะไรยังไงครับ
โอ้
คือตอนนี้เป็นเรื่องของการลงทุนให้เอกชนเขาทำให้ทุกอย่างก็จะฟรีหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ฟรี
โดยเราจะไม่
อ๋อ
อืม
คิดค่าบริการเพราะเป็นช่วงในการทดลอง
ทดลอง
ครับ
ดูจำนวนผู้โดยสารด้วย
ค่ะ
ครับครับ
แต่ในอนาคตก็อาจจะมีการเก็บค่าบริการหรือรูปแบบอื่นแล้วเราก็จะพิจารณาอีกทีครับ
ค่ะซึ่งก็เรียกว่า6เดือนตั้งแต่ช่วงมีนาเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะพี่น้อง
อืม ครับ
ครับ
ประชาชนที่อยากจะทดลองแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายลองดูซิว่าชอบแบบนี้หรือเปล่าแล้วตอบโจทย์ชีวิตหรือเปล่าเนี่ยทดลองได้เลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปชวนเพื่อนๆเนี่ยนะครับใครอยากจะให้สายไหนมีบริการอย่างถาวรก็ไปชวนเพื่อนมาใช้บริการมีจำนวนคนใช้เยอะๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในอนาคตก็น่าจะมีเส้นทางนี้นะครับมาให้บริการกันสำหรับระบบ feeder แรกเริ่มก็จะมี 3 เส้นทางอย่างที่ท่านโฆษกได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะครับในอนาคตก็จะทยอยมีเส้นทางเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในกระแสมากนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะหน้ากากหาลำบากนะครับหรือว่าแอลกอฮอล์หายากนะครับวันนี้เรามีมาแจกด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
30 รางวัลด้วยกันนะครับ1รางวัลก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็หน้ากากผ้าเป็น 1 ชุดนะครับมีทั้งหมด 30 ชุดให้กับคุณผู้ชมนะครับกติกาเป็นยังไงครับน้องปาล์ม
ง่ายๆเลยนะคะสแกน QR Code มุมจอก่อนเลยนะคะแล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะที่
ครับผม
Facebook Fanpage ของ Bangkok Stories นะคะคุณผู้ชมเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะลุ้นรับเลยของรางวัลง่ายๆอย่างที่คุณบอยกล่าวไปนะคะก็คือแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะแล้วก็หน้ากากอนามัยด้วยค่ะคุณผู้ชมมาคุยกันต่อกับท่านโฆษกดีกว่านะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็น3เส้นทางที่เป็นนำร่องแล้วทีนี้อนาคตจะมีเส้นทางไหนอีกบ้างแล้วก็แต่ละเส้นทางท่านใช้เกณฑ์อะไรนะคะในการตัดสินว่าโอเคเราจะมี
ครับผม
shuttle bus ในเส้นทางดังกล่าวเหล่านี้ค่ะ
ก็สำหรับเกณฑ์ก็คือที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นนะครับว่าเราจะพิจารณาสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือจำนวนผู้โดยสาร
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของรถถ้าเกิดมีเดินอยู่แล้วเราต้องไม่เดินทับซ้อน
ครับ
กับรถเมล์ คือเดินทับซ้อนไม่ได้หมายถึงว่าไม่เดินทับซ้อนเลยแต่ไม่เดินทับซ้อนทั้งเส้นทาง แล้วก็จุดที่3ก็คือเรื่องของความเป็นไปได้ในการหาที่จอดรถแล้วก็จุดต่างๆนะฮะโดยเส้นทางอื่นๆที่เรากำลังพิจารณาอยู่มีเยอะมากฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นทองหล่อ มีหลายจุดจริงๆฮะจากแม้กระทั่งจากสนามหลวงไปสยามเราก็พิจารณาแต่ทุกอย่างเนี้ยตอนนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของเอกชนลงทุนเขาเลยไม่พร้อมที่จะทำทุกเส้นทางเพราะแต่ละเส้นทางถึงเขาอยากจะช่วยยังไงแต่มันมีค่าใช้จ่ายมากดังนั้นเราก็จะเริ่มทีละ3เส้นทางแต่ถ้าเกิดเราหาภาคเอกชนที่อยากจะมาสนับสนุนให้เกิดระบบ
ครับ ใช่ ครับ
feeder มากขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทำแล้วดีเนี่ยฮะ ใครๆก็อยากจะมาช่วยแต่ตอนนี้
ถ้ามีคนใช้บริการเยอะใครๆก็อยากทำ
ไม่มีใครรู้นะครับว่าทำแล้วมันจะดีไหม
ใช่
ก็เลยนำร่อง
ใช่
ดังนั้นก็ต้องหาคนที่จะมาช่วยเราจริงๆแต่
ก่อน
ค่ะ
อนาคตนะครับทุกเส้นทางเป็นไปได้เพราะสุดท้ายแล้วเมืองนะฮะเมืองที่พัฒนาแล้วคนต้องมีความสะดวกในการใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากกว่าใช้รถยนต์ส่วนตัวแต่ใน
ค่ะ อืม ถูกใช่ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ปัจจุบัน คน
ใช้รถยนต์ส่วนตัว
เมืองของเราเนี่ยคนรถยนต์ส่วนตัวใช้สะดวกมากกว่าที่ใช้
ค่ะ
ครับ
ระบบขนส่งสาธารณะดังนั้นสิ่งที่เราฝันไว้ก็คืออยากให้คนตื่นมาจะออกจากบ้านเนี่ยพูดว่าโอ้โหอย่าไปขับรถเลย
เออ
ลำบากต้องไปหาที่จอดไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วบอกว่าโอ้ยอย่าไปนั่งร
ใช่
รถเมล์
ถระบบขนส่งสาธารณะเลยลำบากกว่าจะไปหาที่จอดรถกว่าจะไปขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แม้กระทั่งเส้นทางที่สู่สนามบินก็อยู่ในการพิจารณาด้วยเหมือนกัน
เส้นทางที่สู่สนามบินเนี่ยต้องมองเป็นเส้นหลักก็คือ ARL ใช่ไหมฮะต้องเป็นข้างๆสนามบินเพราะว่าคนแถวๆนั้นค่อนข้างจะเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้คนไปซื้อบ้านอยู่แถวโซนลาดกระบังโซนนั้นเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มี คนหลายๆคนนะฮะเดินทางโดย ARL เข้ามาทำงานเยอะมากแต่ก็ยังไม่มีรถ
ครับผม
feeder ที่จะ feed เข้าป้อนเข้าสู่ระบบหลัก
เข้าใจ
ARL ครับ
เพราะระบบโครงสร้างของกรุงเทพหลายคนก็บอกนะครับว่าการสัญจรหลักอ่ะเส้นทางเนี่ยมันมีพร้อมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการพาคนจากบ้านของเขาเนี่ยมายังเส้นทางเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะยังเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนากันต่อไปที่ผ่านมาที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางกรุงเทพมหานครก็เห็นความพยายามในการเชื่อมต่อในการพัฒนาระบบการเดินทางของประชาชนนะครับอย่างที่เมื่อสักครู่ท่านโฆษกบอกนะครับก็คือเราอยากจะทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่คนอยากจะใช้ระบบขนส่งมวลชนอะไรคือความท้าทายที่จะทำให้กรุงเทพไปถึงจุดนั้นได้ครับ
ใช่
ผมว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการที่จะทำงานระบบขนส่งมวลชนก็คือการไม่ใช่เรื่องการสร้างนะฮะแต่เป็นการที่ประสานงานแล้วมากกว่าเพราะว่าในปัจจุบันระบบขนส่งมวลชนกทมไม่มีอำนาจทั้งหมดในการที่จะบริหารระบบขนส่งมวลชน
ครับ อืม ครับ
กทมไม่มีอำนาจในการบริหารรถเมล์
ค่ะ
กทมไม่มีอำนาจในการบริหารรถไฟใต้ดิน
อืม อืม
กทมไม่มีอำนาจในการบริหารรถไฟหลายๆสายเช่น ARL หรือ
ครับ
แม้กระทั่ง MRT หลายๆสาย
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ยากที่สุดคือการที่เราต้องประสานทุกหน่วยงานให้มาคือเรื่องการปรับโครงสร้างเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแต่
อืมอืม
ในเรื่องของการที่จะประสานหน่วยงานเนี่ยใกล้ๆก่อน เราจะทำไงให้ทุกหน่วยงานมีแนวทางในการพัฒนาเมือง แม้ว่าเป็นแค่กรุงเทพเมืองเดียว
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่เราต้องพัฒนาเมืองไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราสร้าง อย่างที่ผมบอกฮะสร้าง BTS อย่างเดียวสร้างรถไฟใต้ดินอย่างเดียวแต่คนไม่สามารถมาขึ้นได้ก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นสิ่งที่เราทำ
ใช่ค่ะ
feeder ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เราพยายามทำนะฮะเพราะว่าเราไม่บริหารรถเมล์ก็จริงแต่ถ้าเกิดเราไปมัวแต่ประสานอย่างเดียวโดยไม่ทำอะไรเนี่ยฮะก็จะไม่สามารถที่จะพัฒนาได้รวดเร็วดังนั้นนี่คือสิ่งที่เรานำร่องนะฮะเราไม่ได้รอให้ขสมก.เป็นคนทำระบบนี้แต่ในอนาคตถ้าเกิดขสมก.อยากทำแล้วก็ดีฮะเพราะว่า
ครับ อืม ครับครับ
เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเมืองแต่ตอนนี้ระหว่างรอเนี่ยเราทำก่อนเลยให้บริการก่อน
อืม
เริ่มมือลงมือทำไปเลยนะคะแล้ว
ใช่ฮะ
อืม
ก็ระหว่างนี้ก็มีการบูรณาการกับทุกหน่วยงานด้วยอันนี้เป็นความท้าทายจริงๆแต่
ทุกหน่วยงานให้ความร่วมมืออย่างดีฮะใช่ครับทุกหน่วยงานให้ความร่วมมืออย่างดีแต่ต้องเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดอำนาจสั่งการกับอำนาจประสานงานเนี่ยมันต่างกันถ้าเกิดเป็นคำสั่งก็
ค่ะ
อืม
ต้องทำเลยแต่ประสานงานก็ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมหลายๆเรื่องถูกต้องไหมฮะดัง
ครับ อา
ใช่ค่ะ
นั้น กทมเนี่ยมีหน่วยงานที่อยู่ภายนอกกทมหลายๆหน่วยซึ่งจะต้องมีสายบังคับบัญชาของเขาซึ่งเขาไม่อาจจะไม่ต้องทำตามนโยบายเราแต่เขาต้องทำตามนโยบายของกระทรวงเขาดังนั้นนโยบายกระทรวงกับนโยบายกทมเนี่ยถ้าเกิดมันต่างกันการที่จะเข้า
ค่ะ
มารวมนโยบายกันค่อนข้างจะยากนี่สิ่งที่ท้าทายที่สุดเลยฮะ
ก็ถือเป็น นี่เป็นสิ่งที่ท้าทายแต่ว่าต้องบอกว่า
อืม
confirm นะคะว่ากำลังดำเนินการอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็เป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันหลายภาคส่วนด้วย
ครับ
อืม
จริงๆถ้าพูดถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าให้จำกัดความนะคะมีแน่นอนบอกว่ารถติดนะคะเราอยากเอาคำนี้ออกไปจากใจของคนกรุงเทพจังเลยสุดท้ายท่านอยากฝากอะไรถึงพี่น้องกรุงเทพมหานครบ้างไม่อยากให้รู้สึกว่าพูดถึงกรุงเทพทีไรรถติดขึ้นมาคำแรกเลยนะคะ
ก็ อย่างสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนนะฮะปัญหาก็คืออย่างรถติดเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆจาก BTS บางหว้ามาที่สายใต้ใหม่เนี่ยถ้าคนวันหนึ่งต้องเดินทางประมาณสัก
อืม
1,000 คนง่ายๆ 1,000 คนเท่ากับรถบนถนน 1,000 คัน
อืม
ขึ้นแท็กซี่อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะพัฒนาระบบ feeder
ค่ะ
1,000 คนอย่างเช่นเส้นนี้เราทำประมาณสัก 10 รถบัสนะฮะในการที่จะวิ่งทั้งเส้น ก็สามารถลดปริมาณรถยนต์ได้ถึง 1,000 คัน เหลือแค่990 คัน
อืม
อืม
ดังนั้นสิ่งนี้ก็จะช่วยในการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนครับ
อืม
และทำให้รถติดน้อยลง
ครับซึ่งนอกเหนือจากทางกรุงเทพมหานครเองหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วผมว่าหนึ่งในภาคส่วนที่มีความสำคัญอย่างมากที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรในบ้านเราได้ก็คือประชาชนเนี่ยแหละครับเราอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการเปิดใจยอมรับว่าตอนนี้ระบบการขนส่งมวลชนของบ้านเรากำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็ม
ค่ะ
100% แต่ก็มีความพยายามในการพัฒนาให้ดีขึ้นลองหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนบ้างก็ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ล้อรางเรือตอนนี้กำลังเชื่อมต่อกันอยู่ผ่านระบบ feeder ที่กรุงเทพมหานครพยายามทำนะครับลองเปิดใจดูแล้วผมจะลองไปใช้บริการดูด้วยเหมือนกัน
ลองดูใช่ใช่ถือค่ะ
น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วหลายคนพอลองใช้แล้วอาจจะติดใจก็ได้จอดรถไว้ที่บ้านเลยไม่ต้องเอาขับออกมานะครับ
ใช่ สะดวกดีด้วยอันนี้จริงๆมีต้นแบบจากต่างประเทศเนาะเพราะว่ายุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริกาเขาก็มีระบบแบบนี้มานานแล้วด้วยเหมือนกันอันนี้เรามีไอเดียหรือว่ามีอะไรมาต่อยอดที่เป็นไอเดียจากต่างประเทศเข้ามาต่อยอดบ้างไหมคะ
คือถ้าจะอธิบายก็คือที่ผ่านมานะฮะทุกประเทศเขาจะใช้ เราเรียกว่าเส้นเลือดใหญ่
ครับ
ตอนนี้เราพัฒนาเส้นเลือดใหญ่แล้ว แต่ประเทศอื่นๆเขาก็พัฒนาเส้นเลือดฝอยด้วย
อืม
อย่างเช่น ในอังกฤษผมเรียนที่อังกฤษนะฮะ ก็ในการที่คุณจะขึ้น รถไฟหรือรถไฟใต้ดินนะฮะ
อืม
เราจะมีจุด Park and Ride ซึ่งกทม
อืม
ครับ
ก็ทำบางจุด แล้วก็จะมีรถที่จะ feed จากบริเวณหมู่บ้านของคุณเนี่ย
อืม
ซึ่งจะ feed เข้าไปในระบบเลย
ใช่
แต่ทีนี้ตัวรถเมล์เรามีแต่ทำไมถึงยังไม่ดี ตอนนี้ประเด็นคือทำไมยังไม่ดี
อืม
ทีนี้ผมลองมาพิจารณาอยู่
อืม
คือสิ่งที่เป็นแรงจูงใจให้กับคนขับรถเมล์ก็คือปริมาณผู้โดยสาร คือปริมาณผู้โดยสารเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องแข่งแย่งปริมาณผู้โดยสารเนี่ยจะทำให้
อืม
อืม
เกิดอะไรบ้างทำให้เกิดการ ขับรถ
โอ้ปาดไปปาดมา
อย่างที่เห็น
แย่งผู้โดยสารกัน
อยู่นะฮะ ดังนั้นเราเลยเปลี่ยนแรงจูงใจ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ของคนขับรถเมล์ระบบ
ค่ะ
feeder เนี่ยเราจะเริ่ม คือแทนที่คุณจะแย่งผู้โดยสาร คุณคิดว่าทำยังไงก็ได้ที่จะให้ผู้โดยสารของคุณเนี่ยเดินทางได้ตรงเวลาและปลอดภัยแค่นั้นพอ นั่นคือแรงจูงใจเขาเปลี่ยนจากแรงจูงใจที่จะต้องขับแข่งมาเป็นแข่งกับตัวเอง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากพัฒนาด้วยฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
และตัวนี้เราคิดว่าทั่วโลกเขาก็ทำกัน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราสามารถทำให้สำเร็จได้เนี่ยทั้งรถติด
อืม
ทั้งฝุ่น ทั้ง สภาพทุกอย่างจะมีสังคมที่ดีขึ้นกรุงเทพเมืองก็คงจะเป็นเมืองที่ดีขึ้นด้วยครับ
โอ้โห ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเริ่มต้นเส้นทางแรกสำหรับระบบ feeder นะครับก็คือสถานีขนส่ง
อืม
สายใต้นะครับไปยังสถานี
ค่ะ
BTS บางหว่าท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดผ่านสายใต้ ลงรถบัสแล้วนะครับก็ขึ้น shuttle bus ของทางกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อไปต่อ BTS เข้าสู่ใจกลางเมืองได้นะครับวันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับขอบพระคุณท่านโฆษกมากนะครับที่วันนี้ให้ความรู้กันครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายกันไว้นะคะ คุณผู้ชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ Bangkok Story ลุ้นรับนะคะ ของมีจำนวนจำกัดจริงๆ
ครับผม
แล้วก็เป็นของที่หลายคนกำลังมองหาด้วยไม่ว่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
อืม
แล้วก็หน้ากากอนามัยจากกรุงเทพมหานครวันนี้นำมาฝากกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพนะคะ เราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Amarin Tiwi.